สวัสดีครับทุกคนต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้เหมือนกับทิ้งท้ายเอาไว้เนาะว่าคราวหน้าเนี่ยเราจะมาพูดถึงวิธีการเลือกรองพื้นสำหรับคนผิวมันกันนะครับวันนี้ก็มาตามสัญญาแล้วนะครับคือที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะตัวกัดเองก็เป็นคนผิวมันเว้ยทุกคนแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนนะครับที่เป็นมือใหม่หัดแต่งเนี่ยจะต้องแบบบางทีก็จะมีความแบบยังแยกไม่ออกระหว่าง matte กับ glow คืออะไรแล้วคนที่ผิวมันจะต้องเลือกรองพื้นแบบไหนอะไรยังไงถูกต้องไหมคลิปนี้ก็เลยจัดมานะครับแน่นๆเต็มๆเลยสาระล้วนๆเอาสินะฮะเพราะฉะนั้นนะครับในคลิปนี้ที่เราจะพูดถึงกันก็คือว่าจะแยกให้ดูเนาะว่า matte กับ glow ต่างกันยังไงนะครับแล้วก็พูดถึงเหตุผลว่าทำไมคนผิวมันเนี่ยถึงต้องเลือกรองพื้นแบบ matte นะแล้วก็พูดถึงเทคนิคของการเลือกรองพื้นด้วยว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่าเราไม่สามารถที่จะไป test ที่เคาน์เตอร์ได้แบบสภาพตอนนี้เนี่ยต้องสั่งออนไลน์อย่างเดียวเนี่ยเรามีวิธีการดูรองพื้นยังไงบ้างว่าตัวไหน matte อะไรแบบนี้ก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนเนาะว่า matte กับ glow เนี่ยมันต่างกันยังไงเนาะก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับรองพื้นเนี่ยประเภทหลักๆนะของรองพื้นเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ2ประเภทก็คือรองพื้นแบบ matte นะครับแล้วก็รองพื้นแบบ glow นั่นเองรองพื้นแบบ matte เนี่ยพอเวลาที่ทาไปปั๊บเนี่ยมันก็จะมีความคล้ายๆกับกระดาษทรายครับทุกคนมันจะมีความแบบว่าไม่สะท้อนแสงไม่เล่นแสงไม่นั่นไม่นี่ไม่นู่นเหมือนอย่างภาพที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้แต่ว่าถ้าเป็นรองพื้น glow เนี่ยพอเวลาที่เราทาไปปั๊บนะครับมันจะให้ finish ที่มีความแบบคล้ายๆกับแผ่นอะคริลิกอะครับคือมันจะมีความแบบว่าเงาเงาวาววาวมีความเล่นแสงมีความแบบฉ่ำน้ำอิ่มน้ำประมาณหนึ่งนั่นเองก็จะเป็นอารมณ์ประมาณแบบนี้นะฮะทีนี้ถามว่าแล้วคนผิวมันควรจะเลือกแบบไหนแน่นอนครับว่ามันก็จะต้องเลือกแบบ matte ถูกต้องไหมแต่ถามว่าและเพราะอะไรทำไมถึงต้องเลือกแบบ matte จริงๆแล้วนี่นะครับรองพื้น1ตัวนี่นะครับมันจะมีส่วนผสมที่เยอะแยะมากมายเลยแหละแต่ว่าส่วนผสมหลักๆของเขานะครับก็คือจะมีอยู่ประมาณ3อย่างก็คือในเรื่องของน้ำนะครับน้ำมันแล้วก็ pigment สีหรือว่าแป้งอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีผสมปนเปกันอยู่ประมาณนี้หลักๆเนาะแต่ทีนี้ความแตกต่างระหว่าง matte กับ glow เนี่ยก็คือว่าตัวรองพื้น glow เนี่ยเขาจะใส่ในส่วนของน้ำกับน้ำมันพวกนี้เนี่ยมาเยอะมากกว่านั่นเองมันก็เลยทำให้พอเวลาที่ทาไปปั๊บมันดูฉ่ำน้ำมันดูใสๆเงาเงาวาวๆนั่นนี่นู่นแต่ว่าตัวเราเนี่ยคนที่เป็นผิวมันแบบนี้มันมีน้ำมันใต้ผิวอยู่แล้วระหว่างวันเนี่ยผิวเราก็จะยิ่งผลิตน้ำมันออกมามากขึ้นไปอีกมันก็เลยจะทำให้ถ้าเราทาอะไรที่มันมันๆบนหน้าปั๊บไปบวกกับน้ำมันของเราอีกมันก็จะทำให้เหมือนกับไหลแล้วก็เยิ้มลงไปตามตามกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้รองพื้นนะครับมันไม่เกาะอยู่กับผิวนั่นเองแต่ก็ใช่ว่าคนผิวมันจะใช้รองพื้นแบบ glow ไม่ได้เลยนะสามารถใช้ได้เพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องมีเทคนิคนิดนึงนะครับซึ่งเทคนิคตรงนี้เนี่ยไว้เดี๋ยวกัสจะมาพูดในคราวถัดๆไปก็แล้วกันเนาะแต่ทีนี้ถามว่าทำไมคนผิวมันควรเลือกรองพื้นที่เป็น matte มากกว่าเรื่องราวก็คือว่ารองพื้น matte เนี่ยเขาจะผสมในส่วนของแป้งเนี่ยมาเยอะมากกว่าพวกแบบน้ำมันน้ำอะไรพวกนี้นั่นเองมันก็เลยทำให้รองพื้นเนี่ยสามารถที่จะยึดเกาะกับผิวของเราได้ดีมากกว่าถึงขนาดที่บางสูตรบางแบรนด์เนี่ยเขาทำเป็นสูตรแบบ oil free ขึ้นมาเลยก็มีนะครับมันเลยทำให้เวลาที่คนผิวมันมีน้ำมันออกมาเนี่ยมันเลยไม่เหมือนกับบวกน้ำมันเพิ่มเข้าไป รองพื้นมันก็จะไม่เยิ้มไม่ไหลนั่นเอง แต่ทีนี้ถามว่านะตอนนี้เนี่ยที่ห้างไม่เปิดที่เราไม่สามารถไป test ตามเคาน์เตอร์ได้อะไรแบบนี้แล้วจะทำยังไงสงสัยกันไหมวันนี้นะครับก็มีเทคนิคในการมาบอกนะครับวิธีการดูรองพื้น matte แบบง่ายมากๆนะครับ3เทคนิคด้วยกัน ถ้าเกิดว่าคุณรู้ 3 เทคนิคนี้นะบอกได้เลยว่าต่อไปเนี้ยไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อะไรออกรองพื้นใหม่ๆมา คุณจะรู้ได้ทันทีว่าตัวนี้เป็นรองพื้น matte หรือรองพื้น glow นะครับอ่ะมีอะไรบ้างไปดูอันแรกกันเลยครับสำหรับเทคนิคแรกนะครับก็คือว่าอยากให้ทุกคนนะครับดูในส่วนของ packaging ก่อนนั่นเอง เพราะว่า packaging เนี่ยเขาก็จะพยายาม represent นะครับสิ่งที่มันอยู่ข้างในนึกภาพออกไหมซึ่งถ้าเกิดว่า packaging ตัวไหนนะครับที่เขาออกมาแล้วมันดูแบบมีความหมุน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 คืออะไร <laughs> หมุนหมุนไหม มีความแบบมนมนมัวมัวเขาเรียกอะไรขุ่นขุ่นสักสากนะครับอารมณ์ประมาณแบบนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะฮะเนี่ยอารมณ์ประมาณแบบนี้นะครับเห็นไหมมันจะมีความแบบหมุนหมุนมัวมัวอะไรหมุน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 อีกแล้วหมุนหมุนมาจากไหนอ่ะนั่นแหละประมาณแบบขุ่นขุ่นมัวมัวสักสากประมาณอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะระลึกเอาไว้ได้เลยว่านี่คือรองพื้น matte แน่นอนนะครับต่อมานะครับในส่วนของเทคนิคที่ 2 อันนี้จะง่ายขึ้นไปอีกนะครับก็คือว่าให้ดูจากชื่อเขาเลยครับให้แกะจากชื่อเขาได้เลยนะฮะซึ่งวันนี้ก็มีคำนะครับที่เขามักจะใช้ในรองพื้นที่เป็นสูตร matte มาให้ด้วย ทุกคนสามารถจดตามนะครับหรือว่าจะแคปหน้าจอเลยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับก็คำจะมีอะไรบ้างนะครับก็ไปดูกันคำแรกนะครับก็คือคำว่า matte นะครับแล้วก็จะมีคำว่า long wear คำว่า stay คำว่า waterproof นะครับผมแล้วก็มีคำว่า 24 hours นะครับหรือแม้กระทั่งคำว่า oil free อันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะอนุมานได้ว่าเป็นรองพื้น matte เช่นเดียวกันนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วตัวกัดเองอ่ะก็ไม่แน่ใจหรอกว่ามันมีอันอื่นอีกหรือเปล่านะซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ฟังอยู่แล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันยังมีคำอื่นอีกก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับผมในส่วนของเทคนิคที่3นะครับอันนี้เนี่ยก็มีความน่าจะง่ายแหละคือเอาเป็นว่าดูแค่ดูเฉยๆก็รู้แล้วว่ามันเป็นรองพื้น matte หรือ glow นะครับก็คือว่าให้ทุกคนนะครับดูจาก ad โฆษณาที่ทางแบรนด์เนี่ยเขาทำออกมา เพราะว่าเวลาที่เขาทำการสื่อสารผ่านทางโฆษณาเนี่ยเขาก็จะต้องพยายามทำให้คนดูครับเขาสามารถที่จะรับรู้ได้ภายในทันทีที่เปิดดูครั้งแรกเลยว่าตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอะไรนึกภาพออกไหมเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าใน ad ตัวนั้นนะครับตัวแบบในแบบนางแบบที่เขาทารองพื้นเนี่ยแล้วผิวมันดูนวลนวลดูละมุนละมุนดูไม่ค่อยเล่นแสงหันซ้ายหันขวาแล้วก็แบบไม่ได้เงาเงาอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละครับคือรองพื้น matte อันนี้ก็เป็น 3 เทคนิคง่ายๆนะครับในการดูว่ารองพื้นตัวไหนเนี่ยมีความ matte หรือไม่ matte อะไรยังไงประมาณอย่างนี้เนาะและนี่นะครับก็คือวิธีการเลือกรองพื้นแบบว่าเล็กๆน้อยๆสำหรับคนผิวมันที่การเอามาฝากกันในคราวหน้าแน่นอนว่าสำหรับคนผิวแห้งต้องมาแน่นอนนะครับผม ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากให้คะแนนคอนเทนต์นี้กันนิดนึงว่าให้กี่คะแนนนะครับ ถ้าเกิดว่าคอนเทนต์นี้ดีมากนะครับ ก็เอามา 5 เต็ม 5 เลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าดีน้อยหน่อยก็สัก 1 สัก 2 คะแนน อย่างน้อยๆก็ไม่ติดลบก็ถือว่าดีใจแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าให้คะแนนน้อยเนี่ยอาจจะอยากขอเหตุผลนิดนึงว่าอยากให้แกปรับตรงไหนหรืออะไรยังไงนะครับว่าทำไมถึงให้คะแนนน้อยหักตรงไหนของแกไปก็คอมเมนต์เข้ามากันนิดนึงก็จะได้เอามาปรับนะครับผมแล้วก็จะได้ปรับปรุงในแก้ไขในคอนเทนต์ต่อไปอะไรประมาณอย่างนี้เนาะยังไงก็แล้วแต่สำหรับคราวหน้าอย่าลืมติดตามกันให้ได้นะครับ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ